มี เอฟ ซี ของครูพี่เออยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ได้ดูคลิปของครูพี่เอเรื่องบริการรถสไลด์ ในกรณีที่เป็นรถเสียแล้วเรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ เอฟ ซี ท่านนี้เลยตัดสินใจทำประกันสามพิเศษไปค่ะ เนื่องด้วยอายุรถเกินกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้ว เริ่มงอแงบ่อย มาวันนี้โทรให้ครูพี่เอประสานงานขอใช้บริการรถสไลด์ เนื่องจากเกียร์ล็อกรถไม่สามารถขับเคลื่อนได้ ครูพี่เอเลยประสานงานให้เรียบร้อยค่ะ สไลด์รถกลับมาซ่อมที่อู่ใกล้บ้านระยะทาง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร โดยลูกค้าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว ลูกค้ากล่าวขอบคุณครูพี่เอ พร้อมทั้งพูดว่าไม่นึกเลยซื้อประกันชั้นสามเบี้ยเพียง สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท จะมีบริการรถสไลด์ให้ฟรีแบบนี้ แถมตอนจะใช้บริการก็แค่ยกหูโทรหาครูพี่เอ ก็ประสานงานให้ทุกขั้นตอน ทำไมถึงสะดวกอย่างนี้สำหรับประกันชั้นสามแผนนี้เป็นประกันชั้นสามที่ไม่ซ่อมรถเรานะคะ แต่หากเราพลาดไปชนท้ายคู่กรณีบริษัทจ่ายแทนเรา หนึ่งล้าน และความพิเศษไม่เหมือนใครก็คือมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน ดูแลรถคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เช่นรถเสียมีรถสไลด์ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ฟรีปีละ สาม ครั้ง น้ำมันหมดฉุกเฉิน เติมฟรี สิบ ลิตร ปีละ สาม ครั้ง จัมแบตเปลี่ยนยาง เปิดกุญแจฟรี ไม่จำกัดจำนวนครั้ง ซื้อประกันต้องให้มืออาชีพดูแล ครูพี่เอ๋ปริษาทีมด็อกเตอร์อาจารย์แดงค่ะ